สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง เป็นอะไรไปกินอิ่มกินเต็มมาแบบซะมาคือไก่ตายภาคแท้
กินสูตรไข่อะ
กินขากกินแหน่บ่กินมาผัดสิตายซ้ำ
ก็หักแตกก็สะ
ไข่
บ่ มันเป็นเมงๆส่วนหางหักตัดออกแล้วแล้วยัด
กินยาสุดลงไปชุดเดียวเห็นผล ชวนกันตามกินมาม่าพี่น้องเออชวนกันตามข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ดอกมาหน้าเมื่อนี่บ่าวใจกับไปเลาะห้าหมูกับพ่อใหญ่เขียว อือปลาแดกนี่
ในตู้เย็นเนาะ
บ่เลี้ยว แม่นติแม่เขียวใส่ตู้เย็นเลยบ่ปลาแดกแซ่บอะ เราว่าแซ่บกูก็แซ่บนำเรา เบิ่งหาสีเส้นปุ่นน่ะ อืมนี่แหละเส้นมันขาก อีชีลวกข้าวปุ้นบ่อยากสุกปานใดเด้อนี่
ไม่ถึงนะ แบบ กินมันเป็นค่ะขออย่าไปจับไปบายเด้อ
ตัดเอาเฮ้ยยายแล้วพอเลย
ล้างมือดีๆเด้อ
ลวกอันนะแม่ ลวกผักบงนะแม่
เอาไหม
ผักบงกระตำแซ่บๆพี่ยัง ก็มากระทิน
ตำใส่โคก
โลยาย เออมีอยู่ไม่เท้า
นั่งนั่ง เอามีดมาแม่บ่หง ได้ยินว่าลูกเอามีดมามึง
เสียกูโดดเต็มหมอ
มันได้ยินว่าเฮ็ดข้าวปุ้นกูก็เขียนแบบนั้นอาลีบ่จักเดะ กูสิเขียนว่าต้มน้ำลวกข้าวปุ้นเด้เฮ้ย
เอา เออ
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 กูเห็นมึงจมยาขับปุ่นเนาะกูก็คิดว่า
กูก็อยากอยู่จักมื้อถ้ากูสิได้ลอยเฮ็ดอลี หักอย่าเพิ่งให้อัน คิดเบิ่งซะก่อนว่าสิเอาหยังเฮ็ด เอาปลาบ่วะ
ว่าแล้วมันจะเป็นตะกิน
ปลานิลเนาะ
อืม
วันศุกร์เป็นหยังเฮ้ยเราจั่งเฮ็ดกินลอยอย่าบังกล้องแม่
ได้
วันศุกร์เนาะ
อืม
วันศุกร์จั่งเฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่เถียงนาน้อยแหละพี่น้อง ให้น้องน้ำมนต์คนโกสุริโยบ้านป่าเฮ็ด
กินยำแดงเนาะปิดหางมาแล้วก็เอามา
ถูกต้องถูกต้องปิดร้านมาแล้วมึงก็แก่ออกมาเลย ออกมาเฮ็ด
บ่
กูก็นำออกมาบัดนี้ก็
กูก็นำมึงมา
อืม
พวกกูว่าไปบ่บอก <laughs> มัน
ผัวนางซีเมื่อคืนนั่นแหละมันหมู่ส่วนข้าวหมู่ส่วนแล้วมุ้ยไปนำหมู่กูว่ะ มันมือห่วยหมู่ฮู้ว่าตัวบ่ไปเนาะเขาก็เหยียบหมับบ่แล้ว
อืม อยากไปนำบ่บัดนี้
เออ
อยากไปนำบัดนี้ไปก็บ่ส่วนว่าซั่นห่วย
เอ้ากูว่านี่กูก็บ่ชวนแล้วมึงไปยามชวนยามใดก็บ่ไปเลย
อืมจังว่าหายมันบ่ส่วน ห่วยหายก็กูก็กูก็สิเงิดแต่บ่แต่บ่กูส่วนมันบ่ไป ห่วย
เบิดกู
ส่วนเฮ้ยตะกี้น่ะส่วนไดแต่เพิ่นมาทำอิฐก็ส่วนไปกินบุฟเฟ่ต์เนาะไปนั่นไปนี่เพิ่นบ่ไป
บ่ไป
หือ
เออ
บ่แม่นสิมักกินว่าซั่นบ่มักว่าซั่น
อืม
อืม
บ่มากับสมควรแล้ว
เออห่วยบาทนี่เจ้าเขาก็บ่ส่วนเนาะเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นมานั่งโคโลอยู่หมู่ก็บ่ส่วนนะบัดนี้เพิ่นก็เมื่อ เมื่อก็ชวนก็พากันไปหั่นน่ะก็บ่ส่วนอะดียอมรับว่าบ่ส่วน
เออ
ของส่วนบ่ไป
มันก็บ่ไปเลย
ห่วยส่วนสองสามเทื่อบ่ไปมันเบิดโลดได้คำส่วนนี่
ได้ยินว่าเออเฮ้ยเมื่อใดมึงไปกินหมูกระทะอันนี้กูไปแล้วมึงเมียของยักษ์เลย
อืมบัดอีชีบัดว่าแต่เอ่ย บ่เคยพลาดก็ได้ส่วนบัดเพิ่นไปห่วยบ่ไปมาจมแล้วก็บ่ได้กินเท่านั้นแหล้วจมก็จะได้สิจมหั้นแหละ
ยันเสียหน่อยใจนะนะ
พวก
อยู่สอน เอาไปไหมลูก
เดี๋ยวเสียอืม
เอาไปเก็บบัตรเก็บเงินวะ
กูคิดฮอดกุ้งแช่น้ำปลาขนาดเลยตอนนี้
กูว่ามันบ่อยากนัว มันมีแต่บานบ่มีคอยมีกลิ่นน้ำปูน้ำปลา
กูนั่นบ่ได้คิดใส่กับหยังเลยกูคุยใส่กับกระเทียมอย่างเดียว หยองเมื่อคืนกูกูรู้สึกว่ากูกินดิบอย่างบุกบืนขนาดเมื่อคืนนี่
กูก็สิจักโตเลยสอง
กินแบบบ่มึนหูมึนตาเลยเมื่อคืน
แซ่บได้เมื่อคืนนี้นะอันนั้น
อืม
กูร่างว่าเอาไปเอามากินอีกบัด
ซื้อไว้ติ
เอ้ยกินซอยเท่านี้ <laughs> ยันรู้ว่าล้างถ้วยจังไปกินน้ำมันอิ่ม
นักเวีย
ป่านว่ามาเผื่อน่ะโสด เลยบ่ถามก่อนเนาะ
บ่ถามมาก่อนอีกได้
ว่าเฮากินบ่ได้บ่กิน
ปอกเบิดแล้วสิมันกระทินนะโห้ยใส่แบบคักๆโลดมันจังอื้อ
เป็นก็เอ้ยกินซอยเท่านี้จัง
น้ำลายกูแตกออกมา เช่นข้าวปุ้นนี่คักอหลีป้ากินกับน้ำคือสิบ่ให้เว้าว่ะ เนาะ
อืม
บ่จำเป็นต้องเอ่ยหาข้าวปุ้นสดกูจะบ่มักข้าวปุ้นสดแล้วเขียนมีข้าวปุ้นเส้นนี่ เขียนมีเส้นแบบแซ่บนะ
กระปุนข้าวน้ำปลาร้า
อืม ไผที่บ่รู้จักว่าข้าวปุ้นอันนี้แซ่บไปลองเด้อพี่น้องแซ่บที่สุด
เขาบ่ได้ขายเป็นกระสอบป่ะ
สามสี่สิบ
เขาสั่งมาจังซั่น สอบหนึ่งแสนสี่สิบ
อืม
เออ
มื้อเฮ็ดอันนี้ก่อนจั่งซื้อเป็นกระสอบ
น่าลอง
เอาซื้อมาไว้กินหลายเทื่อเลย เราบ่ได้กินเทื่อเดียวเราก็มักใส่มักตำอยู่แล้ว พ่อใหญ่พามเอาเฟืองออกมามากางให้งัวพี่น้อง
เอาเลย
มึงมาล่างดิ
อืม อยากเหาะ
ผัวสาวน้ำมนต์ก็เจอบาสลบ
ยังอันนี้ ต้นดองดอง ยังใช่ไหมยัง
ไปกินอันไปกินบุฟเฟ่มาอิ่มน้ำสำราญ ตื่นเช้ามาไข่แตกเพราะว่า เขาย่านหอยแครงกับอันคะน้างัวเฮ็ดเส้นอยู่ ใส่คำบัดคักๆโลดเพิ่นคุยอู้ยตาสะออนเรากิน
เท่าไรก็บอกบ่พอ
เราไปกินเป็นตาแซ่บได้ยำบุบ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  ตัวสุกๆด้วย ไปเก็บมาแต่ต้นของเราน่ะนะ
ผักบ่งน่ะหลายหลายเฮ้ย
อาชีนอนบ่เนี่ย
แล้วก็เนาะมึงเลยจ้ะ
เฮ้ย
หึ
ผักบ่งน่ะหลายหลายนะของเราน่ะ
ภาษาจีแตกเป็นละ
เอาแก้สติสีแก้ให้มันเบิดน่ะมากระทินน่ะ
อย่ายกอย่ายกอย่าจก
เฮ็ดปวกเฮาบ่ได้ออกเลยบ่นี่
มันสิไปออกแก้กระดอกกระเดีย นี่ขนมปังกินบ่ขนมปัง
มุน มุน มึงก็ย่าย่างมึงก็เอาไปปลูกแล้วมึงเอายังคือ
กูก็บ่แห้งนะ เอาหน้ากูเลยเด้ ผมมองมันจะแตกถิ่มนะ
ผ่าน อยู่ขานที่ มันหาให้ย่ามในปลูก
มึงฟังนี่สมองมันสิแตกแล้วมันวะ
อืม
จะมันแตกตุบขึ้นมามึงเสียแนวใดห้องหมอก็แฮ่งก็อยู่กว้างอยู่ไกลอยู่
แต่จำคือขาเนี่ยว่าได้เหลือมันก็รู้แหล้ว
คือแต่ไก่ม้วนเลย ไก่ซุยเลย ให้ช่วยนั่นแหละไป
กูก็สิยืนเบิ่งหั้นแหล้วกูบ่เคยเห็นคนสมองแตกเลย กูสิยืนเบิ่งอ้าเป็นจั่งซี้เนาะสมองไหลออกมาแล้วโธ่ ตาย ตายแล้วอีมุนตาย เฮาก็ฮักกับไข้แหน่พี่น้องเป็นไข้สนใจสิเป็นต่ออีกมันรู้สึกหนักๆหัว หนักหัวคึบๆอยู่
เริ่มค่ะกูมันกินยานะ
หากจัดยานี่เข้าไปจักสุดหนึ่งนี่มันสวงหวะโลดเดะ
ถ้าลองดู
มันสวงหวะสวงหวะโลดเดะ
เอาไหม
กูก็ อีต้นการตำบักตาการตำข้าวปุ้นเหลือเกินตอนนี้ หยัดใส่สมองกูหน่อยเด้อสูหยัดเอาโขกหยัดใส่สมองกูเมียหน่อยเด้อ กูสิเข้ามาซื้อเอาอยู่อันนี้เฮือนปาแหน่นนี่นะมันมีโขกกันนะอยู่ เอาออกซื้อมาแล้วพี่น้องโขกนะมันหนักแตก
<laughs> จะค่อยเห็ดแตก
บักแหล่แหน
น้องทรายบ่
จะอ่อนเนาะปลูกมันง่าย
มันลุก้นบ่
เออ ดู
บ่เฮ้ยแบบนี้มันบ่ได้ปานใดเฮ้ย
คั่วเอาลูก มันบาง
โอ้ยบางอยู่หักคันตำมันนะมันก็บ่เป็นหยังดอก อันนี้จะมาถื่นบ่เถื่อบ่แห้งบ่จัก
อืมเดี๋ยวเบิ่งบ่ น่าเฮ้ย
ขอดี
เออเดี๋ยวจะโทรศัพท์มาให้แม่เบิ่ง เร็ว
กวนกูมาออนซ่อนผมหนามาลูกอีม่นนี่แหล้วกูเด้กูเห็นอยู่แล้วกับกูก็ยังหัวเลย
ๆประสานหยาหยาหยาดี
ผมมันทะมันยาวมันยานมันมันยาวซ่ามันคือผมกูน่ะยาวไว มึงเบิ่งแม่ผู้ข้าวเดียวขนาดตัดขึ้นบักจังสันนี่ซ้ำเก่านะ
งามงาม
ผมกูก็ยาวไว้คือกัน
เอาพี่น้องเอ้ยรอส้มปอมกระทินซอยอีซีบ่ส่งสิได้กินมันปอกนี่ซึ่งว่าวซึ่งว่าวอยู่ปอกกระทินก็ยาก